สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม บ่าวเฒ่าจะพามารับชมนะครับลาวพัฒนานะครับผม วันพุธนะครับที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเมื่อนี้ก็ได้มาคุยนะครับมาหาช่างทำห้องน้ำเพิ่นก็ฝันดีฝันคัก <laughs> ผีหลอกคัก เอาคือได้ยินว่าแฟนสั่งฝันว่าหยังก็ครับ
ฝันว่าแม่หมูนั่น
ครับ
เอาปืนยิงบ่าวเฒ่าว่าสอดเลือดทะลักออกเลยว่าสั่น
เอาบ่แมันเลขเอ
แต่ว่าเลขบ่าวเฒ่าเข้าบ่เราอะ
เลขแม่หมู เลขแม่หมูฝันเกี่ยวกับบ่าวเฒ่าเขาบ่หรือเลขบ่าวเฒ่าเขาบ่
ว่าเลขบ่าวเฒ่าเข้าเพิ่นว่า
<laughs>
แล้วว่าสิเข้าอีหลีบ่เราว่านะ
เออ ครับ
เลขอยู่นำบ่าวเฒ่าเด้อเราว่าตอนนั้นเราฝันเห็นว่าหามบ่าวเฒ่าเลขก็ยังเข้า
อ่า ครับ แม่นครับสร้างแต่ว่าสร้างกับฝันแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับลงให้แล้วนะครับผมหลายงวดเด้สองงวดบ่ได้ฝันเนาะสร้างเนาะ
สองสามงวดแล้วครับ
<laughs>
แต่ปีใหม่ก็เลย
แต่ปีใหม่บ่ฝันเลย
มันบ่ฝันครับมันมาเห็นคักตัวนี้แหละ
อืม อืม
ย้ำคักฝันมือวันพระพร้อมมันเห็นคักนะนะ
อืม นะครับผม
ผมเห็นคักกันนะ
ครับมื้อนี้ก็มาคุยกับสร้างนะพี่น้องนะครับเนาะครับเพิ่นว่าฝันฝันดีอยู่มื้อนี้เลยได้เข้ามานะครับก็จะลงลาวพัฒนาให้เด้อท่านผู้ชมเด้อลาวพัฒนานะครับจะลงของปู่ศรีสะเกษนะครับแล้วก็แม่พะเยานะครับแล้วก็ของครูบาวัดป่านะครับครูบาถ้าฝันได้นะครับเพิ่นจังให้นะครับอันนี้เพิ่นว่าฝันได้คักฝันเห็นอยู่ป้ายนะครับเป็นเลขตัวเดียวคู่เดียวเท่านั้นก็จะลงของครูบาให้นำเพื่อผู้ใดมักนะครับวันจันทร์ที่ผ่านมาปู่ศรีสะเกษแม่พะเยานะครับผมหลุดอยู่ได้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าวันจันทร์บ่าวเฒ่านะครับลงของปู่สุกนะครับก็ถือว่าแม่นนะครับวิ่งรูดสี่กับแปดจับคู่ให้สี่ แปดนะครับออกแปดสี่เก้าเก้านะครับปู่สุกนี่เดี๋ยวจังรอได้อพี่น้องเด้อกับอชมพู่นะครับเดี๋ยวจะลงให้พร้อมกันนะครับปู่ห้าเจ็ดแปดลงให้แล้วนะครับอันนี้ก็จะลงของปู่ศรีสะเกษนะครับแม่พะเยาแล้วก็ครูบานะครับท่านผู้ชมจะมามาถามคุยกับสร้างเพิ่นไปแล้วบาดนี้สร้างเพิ่นว่าแฟนเพิ่นเนี่ยฝันว่าแม่หมู
เอาปืนยิงบ่าวเฒ่าครับยิงข้อเลยเป็นสอดเป็นหู้ทะลุลวงไปเลยแต่ว่า
อืมบาดคนเป็นหยังบ่บัดเนี่ยบ่าวเฒ่า
บ่ครับบ่ตายว่าซั่น
บ่อืมบ่เป็นหยังติ
เราก็ว่าพ่อพ่อจะเพชรจังซี่เราว่า
<laughs> อืม
แล้วก็เว้าบอกผมว่าเรามันคนบ่ค่อยเว้า
เออ อืม
ว่า
นะครับ
เลขที่เขานำบ่าวเฒ่าบ่เรา
มันเลขบ่าวเฒ่าสิเข้าบ่ครับผมเอานะครับเบิ่ง
เข้า เราก็ฝัน
ครูบาครูบาเป็นเฮ็ดหยังน้อนะครับท่านผู้ชม ครับ
เตรียมฟืนเว้นถ้าดังยามมื้อเช้า
เตรียมฟืน
ดังยามมื้อเช้ายามทำวัดแล้วก็
ทำมันแล้วดิครับผม
ทำวัดแล้วก็มาดังไฟ
หนาวดิครับ
ดังไฟฟิงกับจับกาแฟ ว้า
<laughs> นี่ครับอยู่ในป่า คุบไอ้คู่บาครับอันนี้เป็นป่าซาเก่าวะครับผมนี่
แมนแมนอยู่หลังป่าเผามีแต่กระ
โอ้
บ่องเผาคนต่อ
อืมครับเป็นป่าช้าเก่า นะครับท่านผู้ชม จังไหนฝันว่าได้เล่าคือว่าฝันเห็นคักเห็นเป็นโตป่ะครับครูบา
ฝันว่าไปย่างไปใส่ว่าไปเห็นเขา
อืม
เขาล่างป้าย
ครับ
ล่างล่างป้ายนะมันขี้ฝุ่นเกาะนะ
ครับ
ขี้ฝุ่นเกาะป้ายนะป้ายมันเป็นป้ายคันฝันเห็นป้ายยามใดมันเห็นบ่คือตึกสุนนะ
ครับผม
ล่างป้ายวันนี้เป็นล่างออกล่างออกไปเห็นตัวเลข
ครับ
คนล่าง ล่างขี้ฝุ่นเกาะไปล่างไปเห็น เอาน้ำสีดออกไปเห็นตัวเลข หนึ่งสี่หก
เอาจังไหนคือว่าจะเป็นเล่าครับผม
วิ มีอะไรไหมเนาะ
<laughs>
ก็ เอามันฝันเห็นป้ายเห็นอันนี้ไหม
โอ้ครับ
แต่มันสิเป็นเล่าเป็นอย่างเนี้ยฝันเนาะ
เอานะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับผมครูบาว่าเอา ฝันจังซี่ครูบาว่านะครับภาพผู้ใดมักเล่าพัฒนานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกัน นะครับ บ่าวเฒ่าเขียนมาให้แล้วนะครับเนาะเพิ่นส่งมาให้แล้ว นะครับผม ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผมอย่าเผลอนะครับ อของวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมวิ่งรูดเก้ากับแปดนะครับ ของปู่ศรีสะเกษมีชุดสี่ตัวน้ำได้พี่น้อง นะครับผม วิ่งรูดเก้ากับแปดนะครับผมเด่นที่เก้านะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ นะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า กันเบิ้ล สี่สี่ สองสอง แปดแปด นะครับชุดสามตัว หกเก้าศูนย์ หกเก้าสอง หกแปดศูนย์ หกแปดสอง ตัวเน้น หกเก้าหนึ่ง หกเก้าสี่ ตัวรองเนี่ยผู้ใดมักชุดสี่ตัวท่านผู้ชม นะครับชุดสี่ตัว นะครับชุดสี่ตัว ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง หก เก้า สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม เก้า นะครับอันนี้ปู่ ศรีสะเกษนะครับชุดสี่ตัวบ่าวเถาบริเขียนให้ นะครับเขียนแต่ชุดสามตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ยาน เอฟ ซี เพิ่นงงหลายตัวนะครับเนาะ เขียนให้ตัวใหญ่ๆนะครับพาผู้ใดมักชุดสี่ตัวของปู นะครับ อ่า แล้วก็ของแม่พะเยา แม่พะเยาวิ่งรูดหกกับเจ็ดนะครับ ของอชมพูยังท่านได้ส่งมาให้ครับอาจจะลงให้พร้อมกับปู่สุก นะครับปู่สุกถือว่าเปิดตัวถือว่าแม่นได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับ มือว่าน มือที่บ่าวเฒ่าไปขอขอ ล่วงให้นะครับผม นะครับลงของปู่สุขให้ นะครับแล้วก็ หลวงพี่อยุวัดเพิ่นให้เก้าสองเก้าสี่เก้าเก้ามาเก้าเก้าของเพิ่นอีหลีครับ <laughs> ของแม่พะเยานะครับวิ่งรูดหกกับเจ็ดบนล่างหกแปด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ นะครับท่านผู้ชม อันนี้ของครูบานะครับครูบาวัดป่านะครับ อ่านี่ครูบาเป็นเลขฝันนะครับเพิ่นฝันได้นะครับอันนี้เพิ่นว่า มั่นใจลาวพัฒนานะครับ ก็เลยลงให้ เอฟ ซี ครับหนึ่งสี่หกตัดเอาครับ จะหนึ่งสี่ หนึ่งหกสี่หกตัดเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อสองตัวลาวพัฒนานะครับปู่ศรีสะเกษแม่พะเยา และก็ครูบาวัดป่านะครับท่านผู้ชม ของปู่ศรีสะเกษมากะ วันจันทร์กับแม่พะเยานะครับหลุดอยู่ครับไม่เข้าคือไม่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมีเข่ามีหลุดมีงวดเข่าพี่น้อง นะครับงวดแม่นกับแม่นติดต่อกันนะครับ แคปหน้าจอนี่ครับผม อันนี้ปู่ศรีสะเกษกับแม่พะเยา นะครับ อันนี้ก็ของครูบาวัดป่านะครับผมเดี๋ยวของ ปู่สุขนะครับปู่สุขจะลงให้ อาจจะ พรุ่งนี้อ่าอาจจะลงให้อ่านี่แหละครับผมเดี๋ยวรอปู่ส่งมาให้ก่อน นะครับรอปู่ส่งมาให้ก่อนนะครับกับอชมพู่ นะครับก็จะลงให้วันที่ สามสิบเอ็ดนี่แหละครับผมลงให้วันที่สามสิบเอ็ดนี่แหละครับ <laughs> เพราะว่า วันพุธที่สามสิบเอ็ด <laughs> นะครับเอาสร้างเพิ่นกับฝันดีนี่แหละครับมาหาสร้างเพิ่น นะครับผม บรรยากาศ นะครับช่วงนี้สร้างเพิ่นออกล่าไปล่าหนูติครับสร้าง โอ้นี่ครับเป็นนักล่าจะว่าช่วงเมื่อกี้นี่เพิ่นบ่ค่อยฝัน <laughs> ออกออกตะล่า หนูพุกติครับผม
ครับ
หนูพุก หลายบ่ครับแถวนี้
ก็พอได้อยู่ครับ ไปทางนั้นก็ได้ทีละโตสองโตเนี่ยล่ะครับ
อืม ตอนตอนตัวใหญ่
ครับ
<laughs> เออ
มันก็
อืมเอานะครับบ่าวเฒ่าก็จะลงลงให้เลยนะครับเด้อความฝันของสร้างเพิ่นเพิ่นเอาฝันคัก อ่าหาได้โชคนำเพิ่นเพราะว่าก่อนปีใหม่นี่โอ้สามสี่งวด
ครับ
เอาสร้างเนาะ
ครับ
ก็มาเว้นอยู่งวดสองงวด
เพราะว่า มันบ่ฝันน่ะนะ
บ่ฝันสร้างเพิ่นบ่ฝัน
บ่ฝัน
ตอนนี้ฝันแล้ว นะครับอันนี้เพิ่นกับแฟนสร้างเพิ่นก็ฝันว่าแม่หมู
ครับ เอาปืนยิงบ่าวเฒ่าว่าซั่น
อ่า มีข้อเลยป่ะครับผมเป็นหู้เลยป่ะครับ
ครับ สอดเป็นหูเลย
อืม
ว่าซั่น
อืม เอา
ว่าเลขบ่าวเฒ่าสิเข้าบ่ เลาว่าฝันเห็นบ่าวเฒ่าเลาว่า
เออ นะครับผม เอานะครับ
จินตนาการของครูบามันล้ำเลิศ
อ่า ให้โชคดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับลาวพัฒนานะครับเดี๋ยวจังรอนะครับเดี๋ยวปู่สุข กับอชมพูส่งมาให้เดี๋ยวเบาเถาลงให้ครับผม
แม่นบ่แม่นล่ะ
สวัสดีครับ
เลขครูบา